Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบอกเล่า เก้าสิบ ค่ะ รายการที่เต็มไปด้วยสาระมากมายที่ผู้ใฝ่เรียนรู้อย่างคุณไม่ควรพลาดนะคะ พบกับรายการบอกเล่า เก้าสิบ นะคะ ได้ที่หน้าเว็บไซต์สถาบัน The Act ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แอค เค เค ดอท เน็ต เว็บไซต์สีขาวที่มีแต่ข่าวสารดีๆสำหรับน้องๆนะคะ นักเรียนและก็สำหรับคุณครูแนะแนว และก็คณาจารย์ทุกท่านเลยนะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แอค เค เค ดอท เน็ต ค่ะ และในวันนี้นะคะกลับมาพบกับพี่ดุยเหมือนเดิมนะคะพี่ดุย The Act นะคะจะมาแนะนำและก็มาพูดถึงเกี่ยวกับประเด็นต่างๆและนำมาบอกเล่าน้องๆในรายการบอกเล่า เก้าสิบ ในวันนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าสองประเด็นหลักๆนะคะกับสองช่วงเน้นๆเลยไม่ว่าจะเป็นจับประเด็นเล่าเมาโควต้าค่ะและก็นี่เลยมีเรื่องเล่านะคะพี่ดุยไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาเล่าให้ฟังแต่สาระที่นำมาฝากในวันนี้มีประโยชน์และก็ดีมากๆเลยสำหรับน้องๆที่กำลังเรียนอยู่ในชั้นม หก ณ ตอนนี้เลยนะคะ กับช่วงแรกนี้เลยจับประเด็นเล่าเมาโควต้าค่ะเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการสมัครสอบข้อเขียนโควตา ม.ขอนแก่นแต่ครั้งนี้ไม่ใช่การเปิดระบบแต่อย่างใดนะคะแต่จะเป็นจับประเด็นฮิตคำถามฮอตๆที่น้องๆถามกันเข้ามานะคะเกี่ยวกับการสมัครสอบข้อเขียนโควตา ม.ขอนแก่นนะคะเอาล่ะคำถามมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะที่พี่ดุยได้รวบรวมมาว่าจะเป็นทางหน้าแฟนเพจนะของรับตรงมหาวิทยาลัยขอนแก่นและก็หน้าแฟนเพจ Facebook ของสถาบัน The Act ของเราเช่นเดียวกันด้วยและก็ที่สำคัญสอบถามมาจาก Facebook ส่วนตัวของพี่ดุยด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีประเด็นคำถามอะไรบ้างอย่างแรกเลยนะคะน้องคนนี้ถามเข้ามาว่าไม่ได้กดสมัครไปหนึ่งวิชาจะแก้ไขยังไงคะและก็บันทึกไปแล้วเรียบร้อยนะคะถ้าเผื่อในการสมัครสอบเข้าเขียนโควตา ม.ขอนแก่นถ้าเผื่อไม่ได้กดไปหนึ่งวิชาแล้วก็บันทึกไปเรียบร้อยแล้วนั่นหมายความว่าน้องสมัครสอบวิชาไม่ครบเพราะฉะนั้นแล้วก็เท่ากับว่าน้องต้องการที่จะเพิ่มวิชาเรียนวิชาสมัครใช่ไหมคะในการสมัครในการเพิ่มวิชาสอบง่ายๆเลยน้องต้องปริ้นใบชำระเงินตัวแรกออกมาก่อนแล้วก็ไปจ่ายจากนั้นรอประมาณสองวันนะคะน้องกลับเข้ามาในระบบอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะมาเพิ่มวิชาใหม่เข้าไปนะคะวิชาที่เราจะสอบเข้าไปเพิ่มอีกวิชาหนึ่งจากนั้นกดบันทึกแล้วก็ปริ้นใบชำระเงินใบที่สองไปจ่ายให้เรียบร้อยและก็การสมัครของน้องก็จะเสร็จสมบูรณ์ค่ะง่ายๆเลยนะ อีกหนึ่งคำถามนะคะเขาถามมาว่า ถ้าต้องการจะเปลี่ยนศูนย์สอบต้องจัดการต้องทำยังไงนะคะเหมือนกันค่ะเหมือนกับการสมัครสอบข้อเขียนเลยเหมือนกับการเพิ่มวิชาสอบนะคะถ้าอยากจะเปลี่ยนศูนย์สอบก็ต้องนี่เลยนะคะไปเขาเรียกว่าอะไรไปจ่ายเงินครั้งแรกให้เรียบร้อยก่อนนะคะจากนั้นก็ล็อกอินนะคะเข้าในระบบเพื่อที่จะเข้ามาแก้ไขข้อมูลเช่นเดียวกันนะคะอันนี้เลยนะอย่างต่อมาค่ะมีน้องคนนี้ถามมาว่าถ้าเผื่อจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วจ่ายเงินค่าสมัครสอบข้อเขียนโควต้ามขอนแก่นแล้วต้องไปตรวจสอบสถานะการจ่ายเงินได้ที่ไหนคะง่ายๆเลยน้องก็ล็อกอินเข้าไปในระบบของน้องที่ apply dot k k u dot a c dot t h นะคะก็เข้าไปดูได้เลยนะ ในการชำระเงินนะคะมีคำถามนี้เก๋มากๆค่ะน้องๆค่ะนะคะเขาถามมาว่า วิชาความถนัดทางวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยต้องไปสอบที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเลยหรือเปล่าใช่ไหมเอาล่ะนะคะทางแฟนเพจ Facebook ของรับตรงมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยได้บอกว่าไม่จำเป็นจะต้องเดินทางมาสอบที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเพราะว่านี่เลยเขาเขียนบอกไว้ชัดเจนว่าในวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบหก เป็นวันสอบข้อเขียน สิบสามถึงสิบหก ธันวานะคะเป็นวันสอบข้อเขียนโควตามขอนแก่นและก็สอบวิชาความถนัดด้วยน่าจะเป็นพื้นฐานวิศวะกับพื้นฐานสถาปัตย์นะสองตัวนี้ในวันที่ สิบหก นะคะให้ดูตามศูนย์สอบและก็น่าจะเป็นวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นจะประกาศผังที่นั่งสอบและก็สนามสอบออกมานะคะวันนั้นน้องก็จะรู้ว่าน้องได้สอบที่ไหนส่วนวิชาความถนัดอื่นๆก็ต้องมาสอบตามวันเวลาที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นกำหนดไว้นะคะแล้วก็มาสอบที่คณะด้วยนะ อันนี้เป็นประเด็นที่น้องๆถามกันเข้ามานะคะและก็ในการสรุปประเด็นคำถามเกี่ยวกับโควต้ามขอนแก่นพี่ได้ดูได้สรุปมาเยอะมากค่ะน้องๆค่ะมีน้องๆบางคนสมัครสอบข้อเขียนแล้วไม่มีเบอร์โทรศัพท์บ้านใช่ไหมไม่รู้จะทำยังไงง่ายๆเลยเขาบอกว่าให้ใส่เลขศูนย์ไปเก้าตัว ก็จะเสร็จเรียบร้อยทีนี้มีน้องคนหนึ่งถามว่าข้อโรงเรียนไม่ได้ส่งข้อมูลให้มหาวิทยาลัยขอนแก่นจะสมัครโควตามขอนแก่นได้ไหมไม่ได้ค่ะน้องจะต้องรีบไปแจ้งที่โรงเรียนให้โรงเรียนรวบรวมรายชื่อแล้วก็ส่งข้อมูลมาที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นตามลิงก์ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นกำหนดตามเว็บไซต์นะคะจากนั้นก็เดี๋ยวมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็จะเอารายชื่อของเราเข้าในระบบการสมัครแล้วหลังจากนั้นน้องก็เข้ามาสมัครค่ะอีกตัวหนึ่งอีกคำถามหนึ่งนะคะน้องเขาถามว่า ถ้าเผื่อ ชื่อหรือนามสกุลหรือว่าข้อมูลส่วนตัวอื่นๆเนี่ยไม่ถูกต้องแล้วกดบันทึกไปแล้วจะต้องทำยังไงจะต้องแก้ไขยังไงคะนะคะน้องคนนี้ถามเข้ามาดีมากเลยนะคะในกรณีที่ข้อมูลส่วนตัวผิดชื่อผิดที่อยู่ผิดอะไรประมาณนี้ในวันที่ หก ถึงวันที่ สิบเอ็ด นะคะ หก ในวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ มหาวิทยาลัยขอนแก่นจะเปิดระบบให้น้องเข้าไปแก้ไขข้อมูลส่วนตัวค่ะ ย้ำนะ น้องจะสามารถแก้ไขได้เฉพาะข้อมูลส่วนตัวเท่านั้น ข้อมูลศูนย์สอบ และก็ข้อมูลรายวิชาสอบ น้องจะไม่สามารถแก้ไขได้นะคะ อันนี้ดีมากๆเลยนะคะ เป็นอีกคำถามหนึ่งนะคะ น้องเขาถามว่ามีสาขาวิชาไหนบ้างที่ต้องใช้วิชา ความถนัดที่ต้องสอบวิชาความถนัดนะคะ เยอะแยะมากมายค่ะน้องค่ะ ถ้าเกิดน้องได้เข้าไปดูนะคะ ตามตารางแสดงค่าน้ำหนักจำนวนรับของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ก็จะมีอะไรนะ วิศวะทุกสาขาเลยนะคะ สถาปัตย์ทุกสาขาเช่นเดียวกัน ศิลปกรรมศาสตร์ทุกสาขาเช่นเดียวกัน และก็ศึกษาศาสตร์พละ และก็ศึกษาศาสตร์ ศิลปะนะคะ จะต้องสอบวิชาความถนัด วิชาความถนัดของแต่ละสาขาก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ รายชื่อของรหัส รายชื่อแต่ละวิชารหัสวิชาก็จะแตกต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นดูได้ที่ apply dot k k u dot a c dot t h นะคะ กับตรงนี้เลย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับประเด็นคำถามที่พี่ดุลเลือกมาตอบคำถามให้น้องๆได้รับฟังกันในรายการบอกเล่า เก้าสิบ ในวันนี้นะคะ เอาล่ะ พักเรื่องมข.ไว้สักนิดนึง เรามาดูรับตรงของมหาวิทยาลัยต่างๆในภาคอีสาน ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยมหาสารคาม มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีค่ะ มาเริ่มที่ตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะ กับรับตรงมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ซึ่งเปิดรับตรงทั่วประเทศเลย มากถึง ยี่สิบ คณะกว่า เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบห้า คน ซึ่งจะเปิดระบบรับสมัครในวันที่ หนึ่งถึงสามสิบ พฤศจิกายนนะคะ สำหรับองค์ประกอบการสมัครง่ายๆเลยเขาคิดจาก จี แพค ห้า ภาคเรียนนะคะ แล้วก็ จี พี เอ ของแต่ละกลุ่มสาระรายวิชาเช่นเดียวกัน ที่สำคัญคะแนนสอบ แกด แพท สามส่วนหลักๆเลย ถามว่าน้องคนไหนสามารถสมัครได้นะคะ นั่นก็คือน้องที่กำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ทั่วประเทศเลย ปวชสมัครได้ไหมสมัครได้เช่นเดียวกันนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะคณะก็ ยี่สิบ คณะด้วยกันนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกำหนดการว่ามสารคามรับสมัครช่วงไหนอะไรยังไง และแต่ละช่วงเป็นยังไงบ้างนะคะ หนึ่งถึงสามสิบ พฤศจิกายนนะคะ รับสมัครบุคคลเข้าศึกษาในระดับปริญญาตรีของมหาวิทยาลัยมหาสารคามในระบบรับตรงนะคะ ผ่านอินเทอร์เน็ตที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ซี เอ ดี ดอท เอ็ม เอส ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะ สมัครออนไลน์ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะคะ จากนั้น นะคะเขาก็จะประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้าสอบสัมภาษณ์รับตรงนะคะทั่วประเทศผ่านอินเทอร์เน็ตในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนะคะจากนั้นก็จะสอบสัมภาษณ์ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมเช่นเดียวกันและประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้าศึกษาในวันที่ สามสิบ มกราคมนะคะน้องก็ยืนยันสิทธิ์เข้าศึกษาพอยืนยันสิทธิ์ชำระเงินเสร็จปุ๊บมหาวิทยาลัยก็จะส่งชื่อไปตัดสิทธิ์ Admission เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะเป็นข้อมูลแบบว่าสั้นๆเข้าใจง่ายที่พี่หลุยนำมาฝากน้องๆในช่วงของรายการบอกเล่าเก้าสิบนะคะต้องบอกว่าอย่าลืมนะว่ามหาวิทยาลัยมหาสารคามใช้คะแนนสอบ GAT PAT เพราะฉะนั้นแล้วนะคะน้องจะต้องสมัครสอบ GAT PAT ด้วยนะคะสำหรับสมัครสอบ GAT PAT รู้สึกว่าจะให้สมัครวันที่หนึ่งถึงยี่สิบเก้าตุลานะถ้าจำไม่ผิดนะคะหนึ่งถึงยี่สิบเก้าตุลาเพราะฉะนั้นเข้าไปสมัครสอบ GAT PAT ให้เรียบร้อยด้วยและจะสอบในวันที่ยี่สิบสองถึงวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนสำหรับการสอบ GAT PAT นะคะ มหาสารคามผ่านไปนะคะต่อไปเราจะมาพูดถึงนี้เลยนะคะสำหรับ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีกับโควต้ารับตรงม.อุบลก็รับเยอะเช่นเดียวกันนะคะ ก็ยาวเลยจริงๆนะคะกว่า สองพันสี่ร้อย คนเยอะมากมายเลยมีต่างๆมากมายหลายสาขาสำหรับ นะคะ เขาเรียกว่าอะไร คุณสมบัติของผู้ที่จะสมัครของโควต้าม.อุบลนะก็เป็นนักเรียนชั้นม หก เช่นเดียวกันอยู่ในพื้นที่ของที่มหาลัยอุบลดูแลและก็อีกตัวหนึ่งก็คือรับทั่วประเทศนะคะมีมากมายหลายสาขาเช่นเดียวกันเดี๋ยวยังไงแล้วรายละเอียดของม.อุบลพี่นิลุยจะมาเล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะและอีกหนึ่งมหาวิทยาลัยที่น้องๆใฝ่ฝันนะคะนั่นก็คือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีตอนนี้รายละเอียดเกี่ยวกับโควต้ารับตรงของม.สุรนารีออกมาแล้วนะคะในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บอกเลยว่ารับตรงของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีหรือว่าโควต้ามทสเนี่ยไม่ใช้คะแนนสอบข้อเขียนไม่ใช้คะแนนสอบ GAT PAT และที่สำคัญมีเกรดเฉลี่ยห้าเทอม จี แพค ห้าเทอมเพียงแค่ สองจุดเจ็ดห้า ขึ้นไปน้องก็มีโอกาสยื่นเข้าสมัครและมีโอกาสเข้าสอบสัมภาษณ์และมีโอกาสเข้าเรียนนะคะกับโควต้ามสุรนารีนะคะมีมากมายหลายโควต้าค่ะไม่ว่าจะเป็นโควต้าโรงเรียนและก็โควต้าจังหวัดนะคะโครงการนี้รับเยอะมากๆเลยนะคะโควต้านักกีฬาโควต้าดนตรีและนาฏศิลป์โควต้าเด็กดีมีคุณธรรมนะคะโควต้าผู้มีความสามารถทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและก็โควต้าผู้พิการนะคะสำหรับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะคะ เปิดรับจำนวน สองพันเจ็ดร้อย คนด้วยการรับจากทั่วประเทศนะคะ มีมากมายหลายสาขาวิชากลุ่มวิกลุ่มวิศวกรรมศาสตร์ กลุ่มเทคโนโลยีผลิตพืช สาขาวิชาเทคโนโลยีผลิตสัตว์นะคะ เทคโนโลยีการอาหาร เทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ และก็เทคโนโลยีการจัดการ สาธารณสุขศาสตร์ และก็วิทยาศาสตร์การกีฬา รู้สึกว่าปีนี้จะมีสาขาวิชาใหม่เพิ่มขึ้นมานะคะ นั่นก็คือสาขาการจัดการเทคโนโลยีการเกษตรและความปลอดภัยด้านอาหารนี่นะ มีมากมายหลายสาขาให้น้องเลือกสรรเลยจริงๆนะคะ เอาล่ะสำหรับกำหนดการรับของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะคะ เกี่ยวกับรับตรงประเภทโควต้าในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะคะ จะเปิดระบบรับสมัครในวันที่ สิบเจ็ด ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะ ยาวไปถึง สาม ธันวาคมเลยทีเดียว สอง เดือนเต็มๆนะคะ เกือบ สอง เดือนเลยนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็วันที่ สิบห้า ธันวาคมนะคะ จะประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้า ไม่ใช่ สิบห้า ธันวาสิ วันที่ สิบ กุมภาพันธ์นะคะ ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้ารับการสัมภาษณ์นะ สิบ กุมภาพันธ์ ห้าแปด เลย แล้วก็สอบสัมภาษณ์ในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ โอ้โห ปีนี้จะช้าหน่อยนิดนึงนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ กับตรงนี้นะ เอาล่ะ น้องๆคนไหนสนใจนะคะสำหรับม.สุรนารีก็สมัครได้เลยนะคะ วันนี้พี่ดุยมีข้อควรรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีสุรนารีมาฝากนะคะสำหรับโควต้าโรงเรียนกับโควต้าจังหวัดจะต่างกันนะคะ โควต้าโรงเรียนก็คือจะเป็นพื้นที่ของโรงเรียนที่อยู่ในจังหวัดการดูแลของเทคโนโลยีสุรนารี ส่วนโควต้าจังหวัดก็คือจะรับโรงเรียนทั่วประเทศยกเว้น โรงเรียนที่มีอยู่ในพื้นที่การดูแลของเทคโนโลยีสุรนารีนะคะ ค่าสมัคร สามร้อย บาทน่ารักมากมายเลยทีเดียวนะคะ และอย่างที่บอกว่าปีนี้มีอีกหนึ่งสาขาเพิ่มเข้ามาสำหรับเทคโนโลยีสุรนารีนะสำหรับน้องคนไหนที่สนใจเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ยู ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สแลช ซี อี เอส หรือว่าศูนย์บริการการศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะคะ ต้องขอบคุณข้อมูลจากเทคโนโลยีสุรนารีมากๆเลยที่ให้ข้อมูลนี้กับพี่ดุยมานะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยกับช่วงจับประเด็นเล่าเมาส์โควต้านะคะ แบบว่าโอ้โหโควต้าเยอะมากมายไม่รู้จะเลือกอะไรดีใช่ไหมนำมาฝากแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้มีสติและก็ตั้งใจกับสิ่งที่ตัวเองอยากจะได้นะคะ เอาล่ะกับอีกหนึ่งช่วงของรายการบอกเล่าเก้าสิบนะคะ นั่นก็คือช่วงนี้เลยน้องๆค่ะ มีเรื่องเล่านะคะสำหรับมีเรื่องเล่าที่พี่ดุยนำมาฝากในวันนี้นะคะ นั่นก็คือนี่เลยหน้าเพจนะคะของเกาะติดสถานการณ์สอบโควต้ามขอนแก่นค่ะ เรียกได้ว่าเป็นข้อมูลที่เป็นกระแสฮิตๆแล้วก็เป็นข้อมูลเด่นๆเกี่ยวกับโควต้ามขอนแก่นที่พี่ดุยจะเอามาฝากในหน้าเพจนะคะ มีมากมายหลายคอลัมน์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์สอบโควตามขอนแก่นนะคะ ซึ่งเป็นการรวบรวมเอาสถานการณ์ที่เกี่ยวกับโควตามขอนแก่นไม่ว่าจะเป็นนี่เลยคะแนนสอบ การสอบการสมัครสอบประเด็นคำถามโอ้โหมีมากมายเลยนะคะน้องๆสามารถเข้าไปติดตามได้เลยที่เว็บไซต์สถาบัน The Act ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แอค เค เค ดอท เน็ต นอกจากนั้นยังมีสถิติโควต้ามขอนแก่นที่น่าสนใจเอามาฝากด้วยที่สำคัญนี่เลยอีกหนึ่งคอลัมน์ก็คือ คิว แอนด์ เอ Question and Answer นะคะ น้องๆมีคำถามมีคำตอบพี่หลุยจะตอบทุกข้อสงสัยให้กับน้องๆได้เลยนะคะเข้าไปโพสต์ถามแล้วก็รอพี่หลุยเข้ามาตอบนะรับรองว่าน้องๆจะได้คลายข้อสงสัยเกี่ยวกับโควต้ามขอนแก่นได้เลยอีกหนึ่งคอลัมน์ที่น่าสนใจค่ะกับนี้เลยโปรแกรมเช็คความพร้อมก่อนสอบโควต้ามขอนแก่นห้าแปดนะคะซึ่งเป็นโปรแกรมที่มีทุกคณะสาขาวิชาของมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่เปิดรับในรอบโควตามขนี้นะคะน้องๆสามารถเข้าไปกรอกคะแนนที่ตัวเองคิดว่าตัวเองจะทำได้กรอกปุ๊บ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 เสร็จปุ๊บโปรแกรมจะประมวลออกมาว่าน้องได้คะแนนสอบเท่าไหร่และมีโอกาสติดสาขาวิชานั้นมากน้อยขนาดไหนเห็นไหมและนี่ก็คือความพิเศษของเพจเกาะติดสถานการณ์สอบโควตามขอนแก่นเพราะฉะนั้นไม่อยากตกข่าวโควตามขต้องเข้ามาที่นี่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แอค เค เค ดอท เน็ต นะคะ ค่ะนอกจากตรงนี้แล้วนะคะน้องๆยังสามารถติดตามข่าวสารมากมายของสถาบัน The Act ได้หลายๆช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทางแรกนะคะก็คือ ไลน์ ค่ะ ไลน์ นะ My The Act ไอ ดี ก็คือ M Y T H E A C T หรือว่า My The Act แอดเข้ามาเป็นเพื่อนแล้วก็มาติดตามข่าวสารกันได้นะอีกหนึ่งช่องทางก็คือ YouTube ของสถาบัน The Act นะคะลองเข้าไป search Google แล้วพิมพ์ว่า YouTube The Act ก็จะขึ้นมาเลยนะคะและก็อีกหนึ่งช่องทางในการติดต่อก็คือแฟนเพจ Facebook ของสถาบัน The Act นะคะเข้ามาติดตามข่าวสารเข้ามาติดตามความเคลื่อนไหวของสถาบัน The Act ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โควตา เค เค ยู นะคะ เอาล่ะมองดูเวลาโอ้ตอนนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วสำหรับบอกเล่าเก้าสิบของเรานะคะสำหรับน้องคนไหนที่สนใจบอกเล่าเก้าสิบนะเทปหน้าติดตามว่าพี่ดุยจะเอาสาระอะไรมาฝากแน่นอนว่าเป็นประเด็นเกี่ยวกับแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นอย่างแน่นอนต้องติดตามในเทปหน้านะคะสำหรับช่องทางในการติดต่อของพี่ดุยนะฝากเลยนะคะสามารถโทรเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า หก สี่ สอง ห้า ห้า สี่ หรือว่าที่ ไลน์ นะคะ ไลน์ ก็พิมพ์ ไอ ดี ไลน์ นะคะ search ไปที่ my ดุยดุยนะคะ M Y D U I D U Y นะคะนอกจากนั้น ไอ จี นะคะ ไอ จี ก็พิมพ์ my ดุยดุยเช่นเดียวกันหรือว่า Instagram เข้าไป follow กันได้นะนอกจากนั้น Facebook นะคะน้องเข้าไป search หา D U I D U Y เว้นวรรค The Act นะคะดุยดุย The Act นะคะแล้วก็จะเจอเลยนะคะเป็นภาษาอังกฤษนะและนี่คือช่องทางง่ายๆในการติดต่อข่าวสารและก็ติดต่อพี่ดุยดุยนะคะเอาล่ะเวลาหมดหมดเวลานะคะสำหรับ อยากจะให้น้องๆติดตามรายการบอกเล่าเก้าสิบต่อไปในทุกๆเทปเลยนะคะว่ามันมีสาระและก็หอบเอาความพิเศษต่างๆมากมายมาฝากนะคะพบกันใหม่ในเทปหน้าเลยแล้วกันสำหรับเทปนี้สวัสดีค่ะ